เอ่อ คุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านได้สัมภาษณ์กับนักข่าว คือนักข่าวก็พยายามจะถามท่านในมุมของต่างชาติ
ครับ
ว่าต่างชาติเนี่ยมองการชุมนุมในบ้านเราอย่างไรบ้างนะคะ คุณดอนบอกว่าเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม แต่ว่าโดยรวมแล้วคงไม่อยากให้เกิดความวุ่นวาย ซึ่งก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดความวุ่นวายนะคะ ไม่ว่าจะที่ใดก็ตามไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เพราะว่าท่ามกลางสถานการณ์โควิดนั้นก็เป็นปัญหามากพออยู่แล้ว หลายประเทศคงไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมาอีก นักข่าวถามว่าแล้วต่างประเทศเนี่ยแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ในบ้านเราบ้างหรือเปล่า โดยเฉพาะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะเชื่อมโยงแล้วนะคะว่ามีมีการกดดันจากต่างชาติบ้างไหมว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ความรุนแรง
อ่าฮะ
คุณดอนบอกไม่มีค่ะ เท่าที่รับฟังจากการพบปะไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครถามเลย ถ้ามีเนี่ยเขาจะมองในมุมเปรียบเทียบกับบ้านเขาว่าสถานการณ์บ้านเราอ่ะมันอนุบาลมาก
<laughs> อนุบาลหรือไม่ก็ประถม
เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาเจอบ่อยไล่ตีไล่ทุบตีคือไล่ทุบตีคือตำรวจนะคะตำรวจที่ถือกระบอง
อืม
แล้วก็ไล่ทุบตีผู้ชุมนุม ซึ่งเขาไม่ได้มากังวลในบ้านเราในสถานการณ์นี้เพราะบอกว่าโอ้ไอดูแล้วสถานการณ์บ้านยูเนี่ยมัน
เดะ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 
เดะๆมากเลย <laughs> นะคะนี่แหละทีนี้นักข่าวก็ถามว่าแล้วที่ผ่านมามีประเทศไหนห้ามประชาชนเดินทางมาประเทศไทยเพราะสถานการณ์การเมืองบ้างหรือเปล่า
ผมเนี่ยนะไอ้ด้วยความเดี๋ยวจะติดไอ้ความด้วยความเคารพในเพื่อนร่วมวิชาชีพนะ
ค่ะ
คือคำถามนี้เนี่ยในสถานการณ์เวลานี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องถามก็ได้มั้ง
เพราะก็เดินทางข้ามประเทศลำบากอยู่แล้วอะค่ะ
มันมันมันมาไม่ได้อยู่แล้วอะ
จากโควิดเนาะ
ยกเว้นไอ้พวกอะไรนะ เอส ที เอ เรามาอยู่ต้องมากักตัว สิบสี่ วัน คือมันไม่ใช่สถานการณ์ปกติที่มนุษย์โลกนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนข้ามประเทศกันได้อะนะต่อให้ไม่มีสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยเขาก็
ค่ะค่ะ
ไม่ออกกันมาอยู่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะอ่ะ สุดท้ายนักข่าวก็